สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอ้นะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องระบบสุริยะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าระบบสุริยะของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ระบบสุริยะของเรานะคะ ก็จะอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกค่ะ หรือที่เราเรียกว่า Milky Way Galaxy นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแสนล้านกาแล็กซีของอวกาศค่ะ ประกอบด้วยดาวฤกษ์มากกว่า 100,000 ล้านดวง ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือดวงอาทิตย์ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาเรามารู้จักดวงอาทิตย์กันนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวและอยู่ตรงศูนย์กลางของระบบสุริยะ ซึ่งแผ่พลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ดวงอาทิตย์ของเรานะคะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.39 ล้านกิโลเมตรค่ะ นับว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ พื้นผิวของดวงอาทิตย์จะมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ชั้นแรกก็คือโฟโตสเฟียร์จะมีจุดที่มืดกว่าบริเวณอื่นๆนะคะ เราเรียกว่าจุด sunspot ชั้นต่อมาก็คือชั้นโครโมสเฟียร์ค่ะ จะเป็นชั้นบางๆ และชั้นถัดมาค่ะก็คือชั้นโคโรนานะคะ คือพลาสมาที่แผ่รังสีออกไปในอวกาศค่ะ ซึ่งเราจะมองเห็นได้ในช่วงที่เกิดสุริยุปราคาเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักดาวเคราะห์ในระบบสุริยะกันค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 9 ดวงค่ะ แต่ว่าจะมี 1 ดวงนะคะที่ถูกตัดออกไป เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันเลยค่ะว่าทำไมถึงตัดดาวเคราะห์ดวงนี้ออกไปนะคะ ดาวเคราะห์ทั้งหลายที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะคะ ต่างก็โคจรอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ รวมทั้งโลกของเราด้วย ระนาบดังกล่าวนะคะ เราเรียกว่าสุริยวิถี แต่มีดาวพลูโตเพียงดวงเดียวค่ะ ที่ไม่ได้โคจรอยู่ในระนาบดังกล่าวนะคะ โดยเอียงออกจากระนาบไปถึง 18 องศา และมีวงโคจรเป็นวงรีมากค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ก็ทำให้เราตัดดาวพลูโตออกจากกลุ่มของดาวเคราะห์ค่ะ แล้วจัดให้ดาวพลูโตเนี่ยไปเป็นดาวเคราะห์แคระแทนนะคะ ก็ตัดออกไปเลย ทำให้ดาวบริวารของเรานะคะ หรือดาวเคราะห์ของเราเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ 8 ดวงเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักดาวเคราะห์ที่เป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์ทั้ง 8 ดวงกันค่ะ บางดวงก็จะมีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะ ส่วนบางดวงก็ไม่มีค่ะ ดาวเคราะห์จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แต่การที่เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ได้ในตอนกลางคืน ก็เกิดจากการที่ดาวเคราะห์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ และสะท้อนแสงมายังโลกนั่นเองค่ะ โดยที่ดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นดาวเคราะห์ชั้นในค่ะ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์หินทั้งหมดค่ะ และดาวเคราะห์ชั้นนอกที่เป็นดาวเคราะห์แก๊สทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูดาวเคราะห์แต่ละดวงกันเลยนะคะ ว่า ดาวเคราะห์ดวงใดเป็นลำดับที่1ถึง8กันค่ะ ดาวเคราะห์ดวงแรกนะคะ ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่1เลยนะคะ และมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ ต่อมาดวงที่2นะคะ ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่2ก็คือดาวศุกร์ค่ะ ต่อมาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่3นะคะ ก็คือโลกของเรานั่นเอง และกลมๆเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็คือดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของโลกของเราค่ะ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่4นะคะ ก็คือดาวอังคารค่ะ ต่อมานะคะ ดาวเคราะห์ดวงที่5ค่ะ ก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ดวงที่6นะคะ ก็คือดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ดวงที่7ก็คือดาวยูเรนัส และดาวเคราะห์ดวงที่8ก็คือดาวเนปจูนค่ะ ส่วนดาวเคราะห์ดวงที่9เราไม่มีนะคะ เพราะว่าเราตัดออกจากการเป็นดาวเคราะห์ไปแล้วนั่นก็คือดาวพลูโต ที่ถูกจัดให้ไปเป็นดาวเคราะห์แคระค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักระบบสุริยะของเราไปแล้วนะคะ ว่ามีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และมีดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงโคจรอยู่รอบๆดวงอาทิตย์ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ให้เด็กๆจดจำ ลำดับของดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงนะคะว่าดาวเคราะห์ดวงใดเป็นลำดับที่1คะและดาวเคราะห์ดวงใดเป็นลำดับสุดท้ายของระบบสุริยะค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูแอ้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เด็กๆอย่าลืมจำดาวเคราะห์แต่ละดวงให้ได้นะคะลำดับที่1คือดาวเคราะห์อะไรลำดับที่2คือดาวเคราะห์อะไร และอย่าลืมทำงานที่ครูแอ้สั่งไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ